สัญญาจ้างจำเป็นที่จะต้องทำเป็นเอกสาร หรือเป็นหนังสือให้นายจ้างเซ็นให้ลูกจ้างเซ็น ไหม จำเป็นต้องทำเอกสารไหมครับ มาดูข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาจ้างนะครับพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับ ระบุไว้ว่าสัญญาจ้างเนี่ย หมายความว่าสัญญาไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาระบุชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาระบุชัดเจน หรือเป็นที่เข้าใจโดยปริยาย ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าลูกจ้าง ตกลงจะทำงานให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่งเรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลงจะจ่ายค่าจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าสัญญาจ้างเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือ ไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสาร นะครับที่มีลายมือชื่อนายจ้างและลูกจ้างเซ็นตามสัญญาก็ได้ สัญญาจ้างเนี่ย จะเป็นสัญญาด้วยวาจาก็ได้ด้วยปากเปล่าก็ได้ นะครับหรือจะเป็นที่เข้าใจโดยปริยาย นะระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างก็ได้ว่ามีการจ้างงานกันเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสัญญาจ้างเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือที่เป็นหนังสือสัญญาจ้างเท่านั้น นะครับ เนาะ สัญญาจ้างหมายความว่าสัญญาไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาระบุชัดเจน หรือเป็นที่เข้าใจโดยปริยายซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าลูกจ้างตกลงทำงานให้แก่บุคคลหนึ่งเรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลงจะจ่ายค่าจ้างตลอดเวลาที่ ทำงานให้ นะครับ นะ ทีนี้ ถามว่าเอาแล้ว ถ้าไม่ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรไม่มีเอกสารไม่มีหนังสือสัญญาจ้าง แล้วเวลา มีกรณีพิพาทเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน อย่างเงี้ย อันนี้ก็มีประเด็นนะครับเคยมีเคสนะแล้วก็เคยมีสมาชิกเพื่อนๆเคยสอบถาม มาว่าสัญญาระบุ2เดือน แต่เวลาทำงานจริงเนี่ยทำงาน3เดือน4เดือน นะมันก็จะมีผลกับอะไรครับ มันก็จะมีผลกับ ค่าชดเชย ใช่ไหม ถ้า2เดือนเนี่ย ถ้าสัญญาระบุ2เดือนเนี่ยหมายความว่าเราทำงานกับเขา60วัน แต่ทำงานจริงๆเนี่ย4เดือน นะ4เดือน5เดือน5 35 150วัน ซึ่ง150วันเนี่ยกฎหมายบอกว่าถ้าทำงานเกิน120วันเนี่ย มันจะต้องได้ค่าชดเชยใช่ไหม นะก็อย่างน้อยก็1ซองใช่ไหมครับที่เราเรียกกันง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นสัญญาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือจะเป็นด้วยวาจาหรือจะเป็นด้วยการเข้าใจกันโดยปริยายระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง นั่นคือสัญญาจ้าง นะครับระยะเวลาต้องเอามานับรวมกัน นะ หลายๆครั้งลูกจ้างก็ไม่ทราบนะครับนายจ้างบางที่บางแห่งก็เอาเปรียบลูกจ้างเองก็มีแต่ทีนี้ ทำไม เราถึงต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร นะมันก็มีข้อดี ของมัน นะครับกรณีมีข้อพิพาทกันเกิดขึ้น นะเช่นว่าลูกจ้างคนหนึ่งทำงานกับนายจ้างเป็นระยะเวลา5เดือนนะแต่ในสัญญาระบุว่า2เดือน นะลูกจ้างท่านนี้ก็ถูกเลิกจ้างตอนทำงานกับนายจ้างครบ5เดือนนั่นหมายความว่าเกิน120วัน นะลูกจ้างท่านนี้ก็ไปสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับนะกรณีเลิกจ้างและจะได้รับค่าชดเชยตามกฎหมาย นะพอไปเรียกร้องสิทธิ์เนี่ย นะครับ นะทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าถ้ามีการฟ้องศาลมีอะไรนะเขาก็จะขอดูหลักฐานนะครับว่า มีการทำงานกับนายจ้างคนนี้ เกิน120วันจริงไหม นะครับซึ่งสัญญาจ้างเนี่ยมันก็ จะช่วยได้ ตรงนี้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ถ้าสัญญาจ้างไม่มี นะลูกจ้างก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ทำงานกับนายจ้างคนนี้ ครบ120วัน มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยพิสูจน์ยังไงครับ ก็อาจจะเป็น บัตรตอก การสแกนนิ้วมือ ภาพบันทึก หรือบันทึกเวลาการเข้างานหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับอันนี้กรณีที่เราไม่มีสัญญาจ้างเนาะเพราะฉะนั้นสัญญาจ้างเนี่ยมันก็จะง่ายในกรณีที่มีเรื่องมีราวฟ้องศาลกันนะครับมันเป็นหลักฐานนะเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีสัญญาจ้างนะครับลูกจ้าง มีหลักฐาน อื่นๆว่าทำงานกับนายจ้างคนนี้เป็นระยะเวลาเท่านี้นะครับมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยกรณีเลิกจ้าง นะครับอันนี้มันคือ เหตุผลว่าทำไมต้องมีสัญญาจ้างที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับนะซึ่ง นายจ้างที่เขาโอเคนะที่เขาดีๆนะครับ นะบางครั้งเขาก็ไม่ได้มีสัญญาจ้างหรอก นะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้มีสัญญาจ้างนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้จงใจที่จะเอาเปรียบลูกจ้าง อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกจ้างอย่างเราเนี่ย นะเราก็ต้องเขาเรียกอะไร ต้องรู้สิทธิ์ของเราต้องรู้สิทธิของเรานะครับว่าตามกฎหมายแรงงานเนี่ย เราทำงานกับนายจ้างเป็นระยะเวลา กี่ปีกี่เดือนกี่วัน เราจะได้รับค่าชดเชยและเราต้อง <coughs> มีหลักฐานอะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ปรึกษาเข้ามาว่า เนี่ย สัญญาจ้างมันเป็นอย่างเงี้ยกำหนดไว้2เดือนแต่พอไปทำงานจริงเนี่ยทำงานเกิน2เดือนนะทำงานเกิน120วันเนี่ยจะเรียกร้องค่าชดเชยได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแต่ว่าท่านก็ต้องมีข้อเท็จจริงมีหลักฐาน นะในการที่จะเรียกร้องนะครับเรียกร้องกับใครอ่ะถ้านายจ้างเขายืนยันที่จะไม่จ่ายนะครับเราก็ไป <coughs> ปรึกษาทาง กรมแรงงาน นะครับกรมแรงงานเนาะแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงเข้าไปนะครับแต่ถ้าสามารถที่จะคุยกับนายจ้างได้นะครับก็แนะนำให้คุยกันก่อนว่าพี่ต้องจ่ายนะค่าชดเชยกรณีเลิกจ้าง นะครับถึงแม้ว่าสัญญาจ้างจะระบุไว้2เดือนเนี่ยแต่ว่าผมทำงานกับพี่จริงๆนะผมทำเกินกว่านั้น และ รวมระยะเวลางานเข้าไปแล้วเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับค่าชดเชย ตามกฎหมายแรงงาน นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นข้อกฎหมายก็จะบอกไว้ว่าสัญญาจ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือเป็นด้วยวาจาระบุชัดเจนเนี่ยหรือเป็นที่เข้าใจโดยปริยายเนี่ยอันเนี้ยระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยอันเนี้ยก็เรียกว่าสัญญาจ้าง นะครับแล้วก็ถ้าทำงานตามระยะเวลา ที่กำหนดที่จะได้ค่าชดเชยอย่างเงี้ยเรา ก็ต้องบอกนายจ้างถ้านายจ้างเขาจ่ายก็แล้วไปนะครับแต่ถ้านายจ้างเขาไม่จ่ายเราก็ต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ของเรานะกับกรมแรงงาน สวัสดีครับ